วันนี้นะครับจะมาโชว์อีกหนึ่งฟีเจอร์ของการอัปเดตเข้ามาของ Adobe Illustrator version 27 นะครับ เป็นการแปลงภาพ JPEG ให้เป็น vector นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยหาภาพที่มันเป็นลายเส้น หรือเรามีภาพร่างอ่ะก็เอาเข้ามาใน Illustrator ก่อนได้เลย วิธีของเมื่อก่อนอาจจะเป็นการใช้ Image Tag นะครับ แต่ว่าวิธีนี้ง่ายมากเขาอัปเดตมาใหม่ให้เราใช้งาน ให้เราเลือกที่ภาพที่ต้องการแปลงนะครับ แล้วเรามาที่แว่นขยายตัวนี้ เมื่อเข้ามาที่แว่นขยายนะครับ เราจะเห็นว่า convert sketch into vector นะครับ วิธีการง่ายมากครับดับเบิลคลิกครับ แค่คลิกเดียวนะครับ 2 คลิกดิเพราะมันดับเบิลคลิกเนาะ ก็เป็น 2 คลิกนะครับที่แปลงภาพของเราเนี่ยเป็นเส้น vector ละ ทีนี้เราจะยังใช้งานไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันยังมองเป็นลิงก์อยู่ ให้เรามาที่ expand อีกทีหนึ่ง เราจะได้ตัวภาพนะครับที่เป็นเส้น vector แล้วครับ ย่อขยายยังไงก็ไม่แตกนะครับ ขยายสุดลูกหูลูกตายังได้เลย ซึ่งตัวจุดตัวอะไรพวกนี้มันทำเนี้ยบขึ้นกว่าตัว Task นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำสั่งที่น่าสนใจนะครับ ลืมบอกไปว่าตัวภาพอะผมเอามาจากเว็บไซต์ของเขาแหละ เดี๋ยวผมขอ Ctrl Z ออกไป ตัวนี้นะครับอย่าลืมให้เครดิตเขาด้วย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมสนุกกับการออกแบบด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับเราด้วย จะได้เห็น tutorial แบบนี้อีกเยอะๆเลย สวัสดีครับ